ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นผ้าถุงนะคะ150 บาทนะคะ วันนี้เซลล์นะคะจาก170 บาทเซลล์150 บาทเหลือผืนหนึ่งนะคะ สีแดง สีแดงนะคะ เป็นผ้า ทอนะคะ หนาแต่ว่าไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ150 บาท สีแดงสวยมากเลยลูกค้า150 บาทเท่านั้นนะคะ ใครซื้อตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นผ้าพิมพ์นะคะ เป็นผ้าพิมพ์ลายสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าถุง ด้านข้างจะเย็บโบนะคะ ตรงนี้จะเย็บโบ งานจริงคือสวยมากนะคะ อันนี้คืองานตัดเรียบร้อยไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ แต่ว่าเป็นงานพิมพ์ลายสวยมากค่ะ ไม่ตกสีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น สีน้ำตาลแดงลายไทยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลูกค้า150 บาทเท่านั้นนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าถุง สีเหลืองลายไทยนะคะ ผ้าพิมพ์นะคะ สีเหลืองลายไทยนะคะ ผ้าพิมพ์นะคะ ต่อไปนะคะ ลายไทย สีน้ำเงินแดงนะคะ สีน้ำเงินแดงนะคะ สีกรมแดงนะคะ โทษทีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลายไทยสีกรมแดง อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าพิมพ์ไม่ สีไม่ตกนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลลายไทยนะคะ สีน้ำตาลลายไทย น้ำตาลแดงลายไทย ต่อไปสีส้มอิฐนะคะ ลายไทยด้านล่างมีเชิงนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ผ้าถุงสีส้มอิฐนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไป ลายเชิง ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงสวยมากเลยค่ะ งานจริง ต่อไปนะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลออก ทองนะคะ งานจริงคือสวยมากเลยลูกค้า รับประกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีกรมนะคะ ต่อไปจะเป็นสีกรม ต่อไปจะเป็นสีกรมนะคะ ลายไทยเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดู คนละราคา อันนี้คือความกว้างนะคะ ตัวนี้ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ผ้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าพิมพ์ แต่ว่าไม่ตกสีนะคะ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ เป็นเฉียงแบบนี้ก็ได้นะคะ หน้านาง อันนี้นะคะ หรือว่าจะใส่หน้านางตรงกลางได้ เรามีตะขอพร้อมให้นะคะ อันนี้นะคะคือตรงกลางนะคะก็จะเป็นประมาณนี้150 บาทนะคะค่าส่ง 40 บาทนะคะแบบโอนนะคะปลายทาง60 บาทนะคะสนใจสอบถามได้นะคะเบอร์โทรแม่ค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ เบอร์โทร 0985841524 นะคะ 0985841524 เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้ง รายละเอียดไว้ให้นะคะตรงไลน์ด้วย ค่ะสนใจสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ